นิกกี้ Powerful Mind ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ดีๆ เพื่อเพิ่มพลังความมั่งคั่ง ขอนำเสนอในหัวข้อเรื่อง 6 เคล็ดลับ จากวอร์เรน บัฟเฟตต์ ชี้แนะ คนรายได้ปานกลางร่ำรวยได้ 100% ถ้าทำตามนี้ หลายๆท่านในที่นี้คงรู้จักวอร์เรน บัฟเฟตต์กันเป็นอย่างดีแล้วใช่ไหมคะ ว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นเป็นมหาเศรษฐีท่านหนึ่งที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการลงทุนในด้านอสังหาริมทรัพย์ หรือการลงทุนหุ้นและทรัพย์สินต่างๆ เป็นบุคคลที่ทั่วโลกยอมรับว่าท่านนั้นมีความสามารถเป็นเลิศในเรื่องของการลงทุน จับหุ้นตัวไหนก็สามารถได้กำไร จนทำให้วอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นมีความร่ำรวยจากการลงทุนในเรื่องของหุ้นหรือทรัพย์สินต่างๆนะคะ และวอร์เรน บัฟเฟตต์เองไม่เฉพาะมีความสามารถในด้านการลงทุนเท่านั้นนะคะ ท่านยังเป็นบุคคลที่เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง อ่านหนังสืออย่างน้อยวันละ 500 หน้า หรือแม้กระทั่งการเล่นกีฬาต่างๆ เล่นดนตรี โดยเฉพาะเครื่องดนตรีเครื่องโปรดของท่านก็คืออูคูเลเล่ใช่ไหมคะ ท่านนั้นนะคะ นอกเหนือจากจะใช้เวลาทำงานแล้ว ก็ยังใช้เวลาว่างเพื่อความสุขและการพักผ่อนหย่อนใจให้ชีวิตของท่านนั้นมีความสมดุลกันทั้งในเรื่องการทำงาน การพักผ่อน การใช้ชีวิตต่างๆ ทั้งส่วนตัวและก็ครอบครัวนะคะ และสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกว่าท่านนั้นเป็นมหาเศรษฐีที่มีความมัธยัสถ์รู้จักการใช้เงินอย่างมีคุณค่านะคะ และในตอนนี้ นิกกี้ Powerful Mind ก็ได้นำ 6 ข้อคิดทางด้านการเงินที่ดีที่สุดจากวอร์เรน บัฟเฟตต์ ท่านก็ได้ชี้แนะให้คนที่มีรายได้ปานกลาง มีโอกาสเป็นคนร่ำรวย หรือเป็นคนที่มีความมั่งคั่งได้ 100% นะคะ ถ้าทุกท่านปฏิบัติตาม 6 ข้อนี้ มาติดตามกันค่ะ อะไรคือหนทางสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้ยั่งยืนได้สำหรับคนที่มีรายได้ปานกลางนะคะ ข้อที่ 1 ขอให้ใช้จ่ายเพื่อตัวเองก่อน วอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่ใช่คนแรกหรือคนเดียวที่ได้แนะนำให้จ่ายเงินให้กับตัวเองก่อน โดยที่เขาให้ความสำคัญกับหลักการนี้มากๆ วอร์เรน บัฟเฟตต์จัดลำดับความสำคัญของการออม พร้อมกับการใช้จ่ายอย่างชาญฉลาด ตามที่ได้เคยกล่าวไว้ว่า อย่าออมเงินที่เหลือหลังจากการใช้จ่าย แต่จงใช้จ่ายเงินที่เหลืออยู่หลังจากการเก็บออม เบื้องหลังแนวคิดนี้นะคะ สอนไว้ว่า หากคุณรอจะสะสมเงินออม จนกว่าคุณใช้เงินจนหมดในแต่ละเดือน ก็จะมีความเป็นไปได้สูงที่ว่า คุณไม่เหลือเงินสำหรับการออมเลย แต่ถ้าคุณเริ่มต้นจากการประหยัดเงินก่อน คุณสามารถจัดสรรเงินส่วนที่เหลือให้ครอบคลุมค่าใช้จ่ายทั้งหมดของคุณ โดยมีวัตถุประสงค์2ประการหลักก็คือ บังคับให้ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ขณะเดียวกันก็บังคับให้คุณสะสมเงินออม แม้จะมีเงินเดือนน้อยก็ตาม แต่สิ่งที่น่ามหัศจรรย์กว่านั้นก็คือ คุณสามารถประหยัดเงินได้มากกว่าที่คุณคิดไว้นะคะ ข้อที่ 2 การลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น การจัดสรรงบของแต่ละเดือน วอร์เรน บัฟเฟตต์กล่าวว่า หัวใจสำคัญที่นำไปสู่ความมั่งคั่งทางด้านการเงิน นั่นก็คือการลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลง แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่า สิ่งไหนไม่จำเป็น ถ้าหากคุณสามารถควบคุมตัวเองให้ใช้งบอย่างจำกัดในชีวิต คุณก็รู้ได้ทันทีว่ารายจ่ายใดถูกใช้ไปกับสิ่งสำคัญ หลังจากจัดลำดับในชีวิตแล้ว และรายจ่ายใดเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไม่จำเป็น เพราะเมื่อเวลาผ่านไป เงินออมเพียงเล็กน้อย ก็สามารถเป็นเงินก้อนโตได้ ข้อที่ 3 ขอให้จัดสรรเงินสำหรับการลงทุน เป็นเรื่องจริงของนักลงทุนระดับมหาเศรษฐีนะคะ ดูเหมือนจะได้เปรียบเหนือชนชั้นกลาง นั่นก็คือทางเลือกการลงทุนที่ดี แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีโอกาสเข้าถึงการลงทุนเพื่อสร้างความมั่งคั่งได้เลยนะคะ เป็นที่สังเกตได้ว่า ดัชนีหุ้นของบางบริษัทสามารถซื้อได้ในราคาถูก ผ่านกองทุนซื้อขายแลกเปลี่ยน แต่บางครั้งการลงทุนก็สร้างประวัติศาสตร์อันน่าทึ่งที่ทำให้แม้แต่ผู้จัดการกองทุนรายใหญ่ และนักลงทุนมืออาชีพต้องเสียโอกาสมาแล้ว สำหรับคนที่มีรายได้ปานกลางแบบเรา เราจะสามารถลงทุนอะไรได้บ้าง เราสามารถลงทุนในกองทุนรวม ซื้อพันธบัตรรัฐบาล สลากออมสิน หรือแม้กระทั่ง ลงทุนในหุ้นต่างๆ จากบริษัท ธนาคาร หรือสถาบันการเงินที่ได้รับความเชื่อถือนะคะ ข้อที่ 4 ขอให้หลีกเลี่ยงภาระหนี้สิน หากคุณจัดสรรงบอย่างเหมาะสม และลดค่าใช้จ่ายให้น้อยกว่าที่หามาได้ คุณก็สามารถหลีกเลี่ยงหนี้ครัวเรือนได้ นี่เป็นคำแนะนำที่ดีที่สุดจากวอร์เรน บัฟเฟตต์ ถ้าคุณต้องการมีชีวิตก้าวไปข้างหน้า ขอให้คุณปฏิบัติตามแบบนี้นะคะ วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่าเขามีบัตรเครดิตอเมริกันเอ็กซ์เพรสซึ่งได้มาเมื่อปี 1964 แต่ในความเป็นจริง วอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นใช้จ่ายด้วยเงินสด 98% ของการจับจ่ายทั้งหมด ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการใช้จ่ายด้วยเงินสดเป็นเครื่องมือทางการเงินที่ช่วยให้วอร์เรน บัฟเฟตต์มีความมั่งคั่ง และบางทีการใช้จ่ายด้วยเงินสดก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของคนทุกกลุ่มทุกชั้นนะคะ ข้อที่ 5 การลงทุนกับตัวเอง ในการประชุมประจำปีของบริษัท Berkshire Hathaway ในปีพ.ศ. 2566 วอร์เรน บัฟเฟตต์ตอบคำถามเกี่ยวกับการลงทุนที่ดีที่สุดไว้ว่า สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณทำได้ก็คือ การลงทุนกับตัวเองเพื่อสร้างความชำนาญและเชี่ยวชาญในบางด้าน ในจุดนี้นะคะ ก็หมายถึงว่าคุณสามารถลงทุนเกี่ยวกับการพัฒนาทักษะ ความรู้ต่างๆ ความสามารถต่างๆ ทักษะใดที่ต้องการเพิ่มให้มีความสามารถหรือความชำนาญมากขึ้น ทุกท่านก็สามารถลงทุนไปศึกษาซื้อคอร์สหรือไปเรียนได้นะคะ ความสามารถใดๆก็ตามที่คุณมี จะไม่สามารถเลือนหายไปได้ไปจากคุณ ดังนั้นการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือ อะไรก็ตามที่คุณได้พัฒนาตัวคุณเอง หรือทรัพย์สินมหาศาลแต่ละคนมีในรูปแบบของศักยภาพ เพื่อสร้างรายได้ในอนาคตนั่นเองนะคะ ข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ มัธยัสถ์แต่ไม่ทุกข์ยาก วอร์เรน บัฟเฟตต์ยังได้ยืนยันว่าเหนือสิ่งอื่นใดคุณต้องมีชีวิตที่สมดุลและมีความสุขสนุกสนาน ถ้าหากคุณใช้ชีวิตอย่างประหยัดเกินไป จนทำให้ชีวิตของคุณเป็นทุกข์ แล้วจะมีประโยชน์อะไร อย่างไรก็ตาม วอร์เรน บัฟเฟตต์ยังได้สนับสนุนการมุ่งใช้ชีวิต และการสร้างผลกำไรระยะยาวมากกว่าระยะสั้น โดยต้องไม่ลืมการสร้างสมดุลชีวิตระหว่างการออมเพื่อบางสิ่งบางอย่าง แล้วคุณก็ยังเพลิดเพลินกับช่วงเวลานั้นๆอีกด้วยนะคะ มาถึงตอนท้ายแล้วนะคะ ทุกท่านที่ติดตามชีวิตของวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็เป็นที่ทราบกันดีใช่ไหมคะว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นหนึ่งในมหาเศรษฐีระดับโลก และ CEO ของบริษัท Berkshire Hathaway เป็นผู้ที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายอย่างน่าประหลาดใจ ซึ่งวอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นได้อาศัยอยู่ในบ้านที่เขาอยู่หลังเดียวที่โอมาฮา ประเทศสหรัฐอเมริกา ซื้อมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2501 ในราคา 31,500 ดอลลาร์ และทุกเช้าเขาจะอร่อยกับอาหารจานโปรด ส่วนใหญ่มักเป็นแมคโดนัลด์ เล่นดนตรี เล่นกีฬาและเล่นเกมต่างๆ อ่านหนังสือใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อยู่เสมอนะคะ ท่ามกลางชีวิตที่เรียบง่ายจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่นักลงทุนส่วนใหญ่มักอิจฉาชีวิตของวอร์เรน บัฟเฟตต์และให้ความสนใจกับผลการลงทุนที่น่าทึ่งของวอร์เรน บัฟเฟตต์ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่มากไปกว่าการรับก็คือการให้ วอร์เรน บัฟเฟตต์มักบริจาคเงินจำนวนมากมายมหาศาลให้แก่กองทุนต่างๆอยู่เสมอ และนี่คือคำแนะนำทางด้านการเงินที่ดีที่สุดจากวอร์เรน บัฟเฟตต์ ซึ่งเขาเป็นบุคคลที่รู้จักในชื่อของเทพบุตรพยากรณ์แห่งโอมาฮา ซึ่งมีข้อคิดและคำแนะนำดีๆ ต่อกลุ่มชนชั้นกลาง หรือคนรายได้ปานกลาง ที่ทำให้เป็นคนร่ำรวยได้ 100% ถ้าทุกท่านทำตาม 6 ข้อนี้นะคะ นิกกี้ Powerful Mind ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ถ้าท่านชอบคลิปแบบนี้ ขอให้ทุกท่านพิมพ์หมายเลข1มาใต้คลิปนี้ได้นะคะ นิกกี้ Powerful Mind หวังว่าหัวข้อในวันนี้ทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของท่านได้นะคะ เพื่อให้เป็นคนที่มั่งคั่ง เป็นคนที่ร่ำรวย แบบที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ได้แนะนำนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ Have a powerful mind สวัสดีค่ะ